Teen Time
เมื่อวานนี้ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ นายทูมู อามาซานา เอกอัครราชทูตมองโกเลียประจำประเทศไทย เข้าเยี่ยมคารวะนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่ออำลาในโอกาสพ้นจากหน้าที่ โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวต้อนรับและแสดงความขอบคุณ เอกอัครราชทูตมองโกเลียประจำประเทศไทยที่มีบทบาทอย่างแข็งขัน ในการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมองโกเลีย ให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ ห้าสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน รวมถึงการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศให้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นนะคะ เอกอัครราชทูตมองโกเลียขอบคุณนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลไทยที่สนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีมาตลอดระยะเวลาเกือบ หก ปีที่ดำรงตำแหน่งค่ะ โดยเอกอัครราชทูตมองโกเลียแสดงความรักและความผูกพันต่อประเทศไทยเป็นอย่างมาก พร้อมกับกล่าวชื่นชมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมองโกเลียที่ดำเนินการมาอย่างราบรื่นยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี และเชื่อมั่นว่าเอกอัครราชทูตมองโกเลียคนใหม่ ซึ่งมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศไทยเป็นอย่างดีจะมีส่วนส่งเสริมในการส่งเสริมความสัมพันธ์ผลักดันความร่วมมือระหว่างกันให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ยังได้หารือเพื่อติดตามความคืบหน้าประเด็นสำคัญร่วมกันด้วยในด้านของความสัมพันธ์ทวิภาคีการท่องเที่ยวการค้าการลงทุนความมั่นคงและด้านศาสนาค่ะในด้านความสัมพันธ์ทวิภาคีนะคะเอกอัครราชทูตมองโกเลียยินดีที่ไทยและมองโกเลียมีการแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างกันอย่างสม่ำเสมอแม้ในช่วงโควิด สิบเก้า ไทยก็ได้ให้การต้อนรับรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยจากมองโกเลียเกือบ ยี่สิบ คณะนะคะ มีประเด็นที่ทางสถานเอกอัครราชทูตมองโกเลียก็มีแผนมอบประติมากรรมม้าสองตัวเป็นของขวัญแก่กรุงเทพมหานครด้วยนะคะโดยจะตั้งอยู่บริเวณสวนสาธารณะใกล้ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นพี่น้องและมิตรภาพสะท้อนคุณค่าทางวัฒนธรรมชาวมองโกเลียที่ให้ความสำคัญกับม้าค่ะจะเริ่มดำเนินการติดตั้งภายในสัปดาห์นี้ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะหลังจากนั้นก็จะเชิญนายกรัฐมนตรีร่วมพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในโอกาสดังกล่าวส่วนด้านการท่องเที่ยวทั้งสองฝ่ายก็ยินดีแลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวระหว่างกันแล้วก็ขยายตัวอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเป็นผลมาจากการเปิดเส้นทางบินตรงระหว่างกรุงอูลานบาตาเมืองหลวงของมองโกเลียกับกรุงเทพมหานครแล้วก็ภูเก็ตของไทยในช่วงฤดูหนาวก็ทำให้นักท่องเที่ยวระหว่างกันนั้นเพิ่มขึ้นนะคะไทยเป็นจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งของชาวมองโกเลียนะคะท่านเอกอัครราชทูตมองโกเลียท่านบอกอย่างนั้นนะคะแล้วก็โดยเฉพาะในช่วงของฤดูหนาวนะคะท่านบอกว่ารวมถึงเป็นจุดหมายปลายทางด้านการแพทย์และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอีกด้วยนะคะส่วนด้านการค้าและการลงทุนค่ะทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกันว่าไทยและมองโกเลียมีศักยภาพการขยายมูลค่าการค้าการลงทุนกว่าเดิมนะคะระหว่างกันได้อีกมากเลยโดยตั้งเป้าหมายเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันเป็นร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันห้า ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะด้านความมั่นคงเอกอัครราชทูตมองโกเลียชื่นชมการดำเนินงานของรัฐบาลไทยในการปราบปรามสแกมเมอร์อย่างจริงจังแล้วก็ขอบคุณที่ได้จัดการประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะซึ่งปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่ทั่วโลกกำลังเผชิญกันอยู่ค่ะและในด้านศาสนานะคะท่านก็บอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเอกอัครราชทูตมองโกเลียได้ร่วมกับสวนนงนุชพัทยาจัดพิธีประดิษฐานพระพุทธรูปมองโกเลียองค์แรกในต่างประเทศณสวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีของไทยก็สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างไทยกับมองโกเลียค่ะ
Teen Time